ทุกคนคะนี่เลยจิวจะมารีวิวนะคะ ขนมนะคะ ทุกคนขนมเปี๊ยะไส้กุ้งนะคะ ขนมเปี๊ยะไส้กุ้งหนึบนะคะ ทุกคนน่ากินมากเดี๋ยวจิวจะมากินให้ทุกคนดูนะคะนี่เลยนะจ๊ะ ทุกคนดูไข่เค็มเป็นฟองแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนไข่เค็มแน่นมากไข่เค็มแน่นมากทุกคนใครสนใจนะคะ ซื้อไปเป็นของขวัญของฝากนะคะ ซื้อไปทำบุญนะคะ ได้หมดกินก็อิ่มนะคะ ทุกคนจิวกินกับกาแฟนะคะ อร่อยมากทุกคนนี่เลยนะคะ เราลองท้องด้วยขนมตัวนี้อยู่เลยนะคะ ทุกคนนะ อร่อยมากใครสนใจไปกดเอาที่ตะกร้าจิวได้เลยนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ เป็นขนมเปี๊ยะนะคะ เจ้าเด่นเจ้าดังนะคะ จากหนองพงนกนะคะกำแพงแสนนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปถึงกำแพงแสนก็ได้กินทุกคนไปกดเอาที่ตะกร้าจิวได้เลยนะคะ ทุกคนนะ อย่าลืมไปกดเอาที่ตะกร้านะคะทุกคน